เราเป็นพนักงานกินเงินเดือนเนาะก็เห็นโรงงานเนี่ยปิดตัวไปอะไรไปเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเรากลับบ้านดีกว่าเราเห็นชาวบ้านที่เขามีความลำบากมีบางคนก็ยากจนนะไม่มีที่ขายอะไรประมาณนี้
ครับ
เราก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม ผมมองว่าการที่เราอยากจะรวยเลยเนี่ย มันเหมือนกับเราเสาเข็มไม่ลึก แล้วไปสร้างตึกสูงยังไงมันก็ล่มการที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมได้สร้างความสุข3ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือตัวเอง
ครับ ครับ
ส่วนที่2ก็คือครอบครัวนะครับส่วนที่3ก็คือชุมชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมก้าวและก้าวเปลี่ยนโลกเช่นเคยนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะครับหากมองถึงในระดับตัวบุคคลส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเราที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับเราใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นส่วนในโลกของธุรกิจนั้นถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากและเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการที่จะต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจของตัวเองเพื่อให้อยู่รอดต่อไปได้อย่างมั่นคงนะครับวันนี้ก้าวและก้าวเปลี่ยนโลกจะพาทุกคนไปพูดคุยกับผู้ประกอบการซึ่งเป็นหนึ่งธุรกิจที่เขามีการปรับเปลี่ยนตัวเองจากวิถีเดิมด้วยการจับมือกับชุมชนเพื่อสร้างธุรกิจใหม่เพื่อให้อยู่รอดและมั่นคงและเตรียมพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่ยุค next normal ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของ The Hub เอราวัณ Resort นะครับพี่หน่องครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้แต่งตัวเท่มาก
อ๋อเป็นบุคลิกฮะเป็น character ครับ
<laughs> เข้ากับบรรยากาศของที่นี่มาก
ใช่ฮะ
ขออนุญาตชมก่อนว่ารีสอร์ทของพี่หน่องร่มรื่น
ครับ
แล้วก็บรรยากาศดีมากคือข้างหลังเรานะครับอันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำแควใหญ่ครับหาดตรงข้ามกับแม่น้ำคืออุทยานแห่งชาติเอราวัณ
โอ้โห
ฝั่งนี้เขาเรียกอุทยานสลักพระครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรานั่งอยู่กลางอุทยานกลางหุบเขาเลยนะครับบรรยากาศก็จะเย็นนะครับ
ครับ พี่หน่องครับย้อนกลับไปก่อนที่จะมาเกิดพื้นที่ตรงนี้พี่หน่องทำอะไรมาบ้างเรียนจบอะไรยังไงมาครับ
ผมเนี่ยจบวิศวะอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ปริญญาโทเนี่ยไปจบวิศวะการจัดการงานวิศวกรรม
อ๋อ
คือ main เนี่ยมันจะต้องเข้าโรงงานแต่กลับมาทำโรงแรม
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะผมจบมานี่ก็ทำงานเป็น sales engineer ขายเครื่องจักรอยู่9 ปี
ครับ
นะครับตอนนี้พอมาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจช่วง IMF อ่ะ
อ๋อ
ยุคนั้นก็บริษัทก็ปิดตัวเครื่องจักรที่ขายไปก็ทำไมฮะ ตามยึด
ครับ
ก็เป็นจุดที่ว่ากลับบ้านดีกว่า
ด้วยเศรษฐกิจยุคนั้นคือวิกฤตต้มยำกุ้งไหมฮะ
ใช่ครับต้มยำกุ้ง
ได้รับผลกระทบขนาดไหนครับสำหรับตัวพี่หน่องเอง
โอ้โหถ้าสมัยนั้นก็เราเป็นพนักงานกินเงินเดือนเนาะ กระทบเต็มๆเลยหนึ่งบริษัทปิดตัวก็เห็นโรงงานเนี่ยปิดตัวไปอะไรไปเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเรากลับบ้านดีกว่าเพราะเราก็อิ่มตัวแล้วเพราะอยู่กรุงเทพมา20
อืม ครับ
กว่าปี เราก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านแล้วก็มาทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเพราะบ้านเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
อืม อา ครับ
ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรมากครับกลับมาหนึ่งอยู่บ้านมาอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็เริ่มจากการทำแพพักแค่หลังสองหลังเท่านั้นเอง
อืม อา
พอทำแล้วมันโดนเนี่ยลูกค้าก็มา <laughs> ส่วนใหญ่ทำตามที่ลูกค้าเขาบอกเขาต้องการเขา request มา
ครับ
ลูกค้ามาเช่าผมเนี่ย3 ปีเลยนะเขาบอกเฮ้ยคุณน้องคุณต้องมีห้องพักแบบนั้นแบบนี้นะเดี๋ยวฉันจะทำ
ครับ
contract
อา
ก็ contract เขาไปคุยกับแบงก์ก็ได้เงินมาก้อนแรกมาทำบังกะโลเสร็จเกาหลีก็มาเช่าไว้3 ปีอยู่3 ปีเราก็ทำให้เรารู้ว่าการที่เรา <coughs> ทำโรงแรมเนี่ย
อืม
มันเข้าง่ายออกง่ายนะ คือโรงแรมเนี่ยถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันก็จะแย่ในวันรุ่งขึ้นเลย
ครับ
แต่พอเวลาเศรษฐกิจเริ่มดีปุ๊บมันก็จะฟื้นในวันรุ่งขึ้นเลยเหมือนกันการทำท่องเที่ยวเนี่ยมันขึ้นเร็วลงเร็ว
ครับตอนที่ย้อนกลับไปตอนนั้นตอนวิกฤตพอตอนกลับมาที่เราไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะไม่มีงานแล้วก็แทบจะไม่ได้มีเงินติดตัวมาก
ใช่
กลับมาเห็นพื้นที่ตรงนั้นเราวางแผนยังไงครับว่าเอาล่ะตรงเนี้ยมันควรเป็นรีสอร์ทมันควรเป็นที่พักจุดประกายตรงไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าลงมือสักที
เครือข่ายฮะคือตอนที่ผมกลับ <coughs> มาวันนั้นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ มาช่วยพ่อเป็นผู้รับเหมา ก่อสร้างแล้วก็มีร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่แปลงนี้
ครับ
เพื่อนๆชวนเข้าชมรมท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์
เออ
เห็นไหมฮะพอเราเข้าไปอยู่ในชมรมท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเขามีการสัญจร
ครับ
ไปไซโยกไปสังขบุรี
อา
ไปเห็นที่ที่หนึ่งนะครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในป่าเลย ฝรั่งเต็มเลย
ครับ
แล้วการก่อสร้างเขาเนี่ยเราไปดูแล้วเนี่ยเราวิศวะไงไปดูเขาก่อสร้างแล้วเขาทำไม่แพงนะ
อืม
ทำถูกๆแล้วเขาก็ให้ keyword บางอย่างมาว่าการทำรีสอร์ทเนี่ยจะต้องธรรมชาติแล้วก็ในส่วนที่ลูกค้าสัมผัสเนี่ยต้องดี
อา
พื้นดีที่ลูกค้าเหยียบนั่งดีที่นอนดีแก้วน้ำดีก๊อกน้ำดี
อ๋อ ส่วนไหนในร่างกายของลูกค้า
ที่ต้องสัมผัส
ครับ
ต้องดีแต่อะไรที่ลูกค้ามองในธรรมชาติไป
เออ อืม
มันก็เลยทำให้การก่อสร้างไม่แพงแล้วเขาก็บอกว่าเมืองกาญเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อืม
ยังไงการท่องเที่ยวไม่มีวันตายนะ
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้คนเนี่ยนะเวลามีความสุขก็เที่ยว
เออมีความทุกข์ก็หาที่เที่ยวเหมือนกัน
เที่ยว ยังไงก็ต้องเที่ยว
<laughs>
เฮ้ยงั้นเราทำท่องเที่ยวดีกว่า
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าเราเกิดที่เนี่ย ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเวลาเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ยอยากเที่ยวก็มาเมืองกาญจน์บ้านเรา
แสดงว่าณตอนนั้นที่เรากลับมาเนี่ยความรู้เรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ยังไม่มีหรอกเรื่องของการทำรีสอร์ท
ไม่มีเลยครับ มีแต่ความอยากนะตอนนั้น
<laughs> มันมีแต่ passion นะ
ใช่ใช่
มีแต่แรงบันดาลใจสุดท้ายตัดสินใจในการเข้าร่วมกับเครือข่ายต่างๆในจังหวัดเมืองกาญ
ถูกต้องถูกต้องก็เข้าอบรมฮะเขาก็มีอบรมเดือนละครั้งนะเข้าที่นี่อบรมเรื่องโรงแรม อบรมเรื่องทำอาหารไทยการให้บริการ
โอ้
มันตอนนี้ด้วยความที่เราเรียนจบมาเนี่ยเราก็เลยตามทัน
ครับ
ตามทันเราคิดเป็นเราตามเขาทันก็สามารถที่จะกล้าในการที่จะลงทุน
อืม
เพราะฉะนั้นการกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยการเข้าเครือข่ายเข้าชมรมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
เออเรียนรู้อยู่นานขนาดไหนครับถึงตัดสินใจอ่ะเริ่มละ
2 ปีแค่นั้นเอง <coughs> คือ2 ปีเนี่ยผมไม่ได้เจอวิทยากรนะ
อืม
แต่ผมไปเจอเจ้าของโรงแรม
อืม
คือเวลาเราไปเจอวิทยากรอธิบายกับเจอเจ้าของโรงแรมตัวจริงอธิบายมันคนละเนื้อเลยนะ
อาครับ
การที่เราได้เจอ เจ้าของโรงแรมตัวจริงอธิบายให้เราฟังเนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นใจ
เรารู้สึกว่าเราได้เรียนกับกูรูและคนที่เขาทำจริงอยู่ในวงการนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องไอ้ตรงนี้คือ keyword สำคัญนะเพราะฉะนั้นผมไปฟังคนที่เขาลงทุนจริงเจ็บจริงรวยจริงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขาพูดถึงว่าอุปสรรคคืออะไรเขามองภาพเห็นเป็นช่องเลย
อืม
แล้วด้วยความที่เขาเป็นคนเมืองกาญเนี่ยเขารู้ว่าบ้านผมอยู่ที่เอราวัณเนี่ยเอ้ยมันมีจุดแข็งยังไง
อา
ต้องทำลักษณะยังไงเพราะฉะนั้นที่พักผมก็เลยทำเป็นเชิงคุณภาพ
ครับ อา
ไม่ได้ทำเชิงปริมาณ
ครับช่วงเวลาที่เราเริ่มเรียนรู้กับทั้งเครือข่ายแล้วก็เริ่มก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนของเราตอนนั้นความรู้สึกของเรามันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นคือมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วมันทำเพื่อชุมชนละ
อืม
ตอนนั้นนะอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพราะว่าเราเกิดที่เราเห็นชาวบ้านที่เขามี ความลำบากมีบางคนก็ยากจนนะไม่มีที่ขายอะไรประมาณนี้
ครับ
เราก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมคือพอผมกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ มันมีความสุขเกิดขึ้น3ส่วนเลยนะครับส่วนแรกคือตัวเองได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติสุขภาพดีนะทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็ ความสุขอันที่2คือได้อยู่กับครอบครัวนะได้ดูแลพ่อแม่ดูแลลูกดูแลครอบครัว
อืม
นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือได้ดูแลชุมชน
อืม
ชุมชนเนี่ยไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเพราะเราเกิดที่นี่เราเดินไปก็เจอป้าคนนั้นเจอลุงคนนี้การที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมได้สร้างความสุข3ส่วนด้วยกัน
อืม
นะครับส่วนแรกคือตัวเอง
ครับ
ส่วนที่2ก็คือครอบครัวนะครับส่วนที่3ก็คือชุมชนที่เขา
อา
มีรายได้จากการที่เราเอาสินค้าเข้ามาขายให้มีกาแฟมาคั่วมาอะไรประมาณนี้
อืม ครับจากวันนั้นที่เราเริ่มเปิดประมาณ3ห้องใช่ไหมครับจนวันนี้กี่ห้องครับที่มีอยู่
ครับ วันนี้มี47แล้วฮะ
47ห้องระยะเวลากี่ปีครับ
ใช่ครับ 24 ปี
24 ปีอะไรที่ทำให้ธุรกิจนี้ครับ24 ปีแล้วสามารถผ่านมาเอาจริงๆมันคือ2ระลอกของวิกฤตนะ24 ปีนี้เราผ่านเรื่องแบบนี้มาได้ยังไง
มันจะเป็นไซเคิลของมันนะมันมีขึ้นมีลงมันเป็นกฎของธรรมชาติ
ครับ
มันเหมือนดวงอาทิตย์นะฮะดวงอาทิตย์นี่เวลาเขาขึ้นตอนเช้าใช่ไหม ตอนเย็นเขาก็ต้องตก
ครับ
แล้วสิ่งที่ขึ้นแทนคือพระจันทร์นะ
อา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวแบบพระอาทิตย์นะครับจังหวะขึ้นเราก็ต้องลงทุนเต็มที่เลยพอหลังจังหวะที่เราเป็นพระจันทร์มันก็ต้องซอฟๆหน่อย
อา
ใช่ไหม
ครับ
ธุรกิจเป็นแบบนี้ฮะมันไม่ใช่ว่าจะดีแรงไปทุกอย่างนะ
อืม
การท่องเที่ยวอย่างที่บอกฮะมันดีอยู่อย่างก็คือว่ามันขึ้นเร็วลงเร็ว
ครับ
นะครับตอนนี้ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยโควิดเนี่ยเราถูกสั่งปิดโรงแรมไปเนี่ย2 ปี ลูกค้าต่างชาติหมด
ครับ
คอนแทคยกเลิก
อ้อ
ลูกค้าคนไทยก็ไม่มีเที่ยว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วง2 ปีเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ ก็มีความรู้สึกว่ามันควรจะเป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับเราในการที่เราจะต้องรีโนเวท
ครับ
แล้วก็คิด กลยุทธ์ใหม่ยังไงซะประเทศมันก็ต้องเปิดเศรษฐกิจมันก็ต้องเดิน
อืม
ถ้าเปิดมาแล้วรีสอร์ทเรายังเหมือนเดิม เราแพ้เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า2 ปีเนี่ย สิ่งที่ผมอยากทำก็คือธุรกิจกาแฟ คือผมทำก่อนหน้านั้นนะผมทำร้านกาแฟอยู่5 สาขาแล้ว
ครับ
ช่วงโควิดก็ปิดหมดเลย
อา
นะครับปิดหมดเลย แล้วก็ กาแฟก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราทำโรงคั่วกาแฟได้เนี่ยรีสอร์ทเราก็จะมีแม่เหล็ก
อืม ครับ
ถ้าเปิดโควิดเปิดมาเนี่ยเราจะเป็นรีสอร์ทที่เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจกาแฟสำหรับผมนะ ทุกๆวิกฤตเป็นโอกาสหมดเลยนะ
ครับ
ช่วงต้มยำกุ้งมาทำรีสอร์ท
อืม
ช่วงโควิดมาทำโรงคั่วกาแฟ
อา
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าในทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสของมันซ่อนอยู่เสมอฮะ
ครับ อืมซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเดินเข้ามาเห็นเป็นโรงคั่วกาแฟที่ค่อนข้างใหญ่มากที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่คนที่นี่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจแต่มีวิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ
ที่เข้ามาร่วมในเรื่องของการคั่วกาแฟด้วยทำกาแฟด้วยถูกต้องไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่หน่องช่วยพาไปชมหน่อย
ใช่ ยินดีครับ
แล้วผมก็อยากจะรู้ว่ากาแฟของเมืองกาญโดยเฉพาะกาแฟของวิสาหกิจชุมชนที่ผ่านช่วงโควิดมาเขามีจุดเริ่มต้นและมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชิมกันครับ
ไปน้องนี่วันนี้พี่พามาชมสวนนะ
ครับ
อันนี้เป็นสวนต้นแบบเลยเพราะว่า location ที่เนี่ยเขาจะเป็นภูเขาซึ่งหลายๆคนที่ว่าปลูกกาแฟไม่ได้
อืม ครับ
แต่จริงๆเราที่นี่ปลูกได้ดีมากป่าแบบเนี้ยฮะ
เออ
กาแฟเขาชอบ
อ๋อ
แดด 50% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขา กำลังเก็บกันอยู่เลยไป
ได้ครับ
มาแล้วนี่เจ้าของไร่นะ
แอร์ด้วย สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ภาพใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่แล้ว
พี่ภาพครับเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยครับพี่
ครับผม
ภาพวันนี้เก็บได้เยอะเลยนี่ถือว่าเยอะไหมครับ
ครับผม ยังไม่เยอะครับช่วงนี้เพราะว่ามันใกล้จะหมดรุ่นแล้วกำลังออกรุ่นใหม่อยู่นะถ้าเขาออกเต็มที่ก็จะเยอะเลย
อืม
ต้นก็ได้หลายโล
พี่ภาพปลูกกาแฟมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ สัก5 ปีได้นะ
5 ปี
ครับผม
ก่อนหน้าที่จะปลูกกาแฟคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนผลไม้ปกติ
ครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่มาปลูกกาแฟได้
ก็คือคุณหน่องนะเขาแนะนำแล้วก็เขาลงเครื่องคั่วเราก็มองเห็นว่ามันน่าจะมีรายได้เสริม
ครับ
นอกจากเราปลูกอย่างอื่นแล้วนะ เพราะว่าเราลดน้ำเนี่ยนะเราก็มาได้ผลพลอยได้ตรงที่กาแฟนะ
ครับ
ก็เลยลองตัดสินใจทำดูก็โอเคนะ
ก่อนที่จะมีรายได้จากการปลูกกาแฟและเข้าวิสาหกิจชุมชนกับพี่หน่องเนี่ยตอนนั้นรายได้แล้วก็ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือทำงานอยู่กรุงเทพนะเหมางานบ้างอะไรบ้างมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะงานมันก็มีขาดทุนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
พอเรากลับมาอยู่บ้านแล้วทำอย่างนี้เรารู้สึกว่าจะดีกว่า
ดีกว่า
ครับผม
หลักๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราจะทำสวนสักหนึ่งสวนสิ่งที่เราควรที่จะคำนึงถึงมากที่สุดในการปลูกของเราควรคำนึงถึงอะไรครับ
คือหนึ่งตลาดนะแล้วก็ทำกันเป็นกลุ่ม
ครับ
นะมันก็จะทำให้ทุกคนมีรายได้เสริมทุกคนคิดอย่างนี้นะมันเป็นรายได้ชุมชน
ครับ
นะกับคนที่ทำไร่อย่างเราอะนะ
ครับ
ในเมื่อมีผู้ประกอบการที่เขาลงทุนมีเครื่องมีอะไรพร้อมเนี่ยนะเราไม่ต้องไปหาตลาดไกล
ครับหลักๆเลยก็คือต้องหาตลาดก่อนแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ได้ทำตัวคนเดียวเนาะ
ถูกต้องครับ
การเข้าทำเป็นกลุ่มการที่มีวิสาหกิจชุมชนหรือการที่เจอใครที่เขาทำอะไรเหมือนกันแล้วต่อยอดไปด้วยกันมันจะเป็นการลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจของเรา
ถูกต้องครับ
วันนี้ถือว่ามันมีชีวิตที่ดีขึ้นถือเป็นชีวิตใหม่เลยไหมครับ
ครับถือว่าชีวิตใหม่ที่ดีเลยฮะตอนนี้นะ
เนาะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าโรงคั่วแล้วซึ่งข้างหลังเนี่ยครับบรรยากาศแล้วก็กลิ่นเนี่ยกำลังคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นของกาแฟ
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นคั่วแบบไหนครับ
การคั่วมันมี3แบบมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย12เลเวลด้วยกัน
ครับ
มันจะแบ่งได้เป็นคั่วอ่อน4กลาง4แล้วก็เข้ม4ซึ่งการคั่วแต่ละเลเวลเนี่ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
ครับ
ขึ้นอยู่กับแหล่งผลิต แล้วขึ้นอยู่กับ process ด้วยเพราะฉะนั้นกาแฟแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันกาแฟที่ดีคือต้องมีการปรุง
ครับ
นะภาษากาแฟเขาเรียกว่า blend
อ๋อ blend
coffee blend เพราะฉะนั้น พอ blend ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความหลากหลายในตัวรสชาติของกาแฟ
ครับ
การที่เรามีเครื่องคั่วแบบมาตรฐานแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะดึงเอกลักษณ์ดึงความ รสชาติที่มันหลากหลายออกมาได้ครับ
อย่างโรงคั่วที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังนี้นะครับไม่ใช่โรงคั่วของพี่หน่องเพียงแค่คนเดียวแต่คนในชุมชนที่ตอนนี้เราจับมือกันเป็นวิสาหกิจชุมชนและเกิดเป็นธุรกิจใหม่สามารถที่จะมาคั่วได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
จุดเริ่มต้นตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเกิดจากเมื่อปี 2547 นะครับเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยมีปัญหาว่า น้ำหน้าเขื่อนเนี่ยน้อย
ครับ
แล้วก็ตะกันเนี่ยมันลงมาอยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมากมันทำให้เขื่อนเนี่ยตื้นทางเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเขาก็มีการ survey
ครับ
พื้นที่รอบอ่างปรากฏว่า ไปเจอเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชเชิงเดี่ยวตอนนี้เวลาฝนมันตกเนี่ยนะมันก็ชะหน้าดินลงมาในอ่างมันก็ทำให้อ่างเก็บน้ำเนี่ยตื้นจังหวะนั้นก็มีโมเดลจังหวัดน่านที่ว่าน่านเขาหัวโล้น
อืม
เขาปลูกกาแฟกันทางท่านนายอำเภอก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราน่าจะปลูกกาแฟรอบๆอ่างเขื่อนศรีนครินทร์ก็เลยแจกพันธุ์กาแฟเกษตรกรก็เอากาแฟไปปลูกแซมปรากฏว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกาแฟเริ่มออกผลเนี่ยนะฮะ
อืม
น้ำหน้าเขื่อนมากขึ้นตะการลงอ่างเก็บน้ำน้อยลง
มันได้ผล
ได้ผลแล้วก็ทางเขื่อนเนี่ยก็เอากาแฟเนี่ยนะครับไปคั่วที่กรุงเทพ
ครับ
ผมเนี่ยไปคั่วที่อยุธยา
อ๋อ
ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าผมพร้อมนะ
อืม
ผมจะรวมตัวกันแล้วก็จะสร้างโรงคั่วขึ้นมา
ครับ
พอมาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิดพอเรามีความรู้มีองค์ประกอบมีเครือข่ายแบบนี้แล้วก็ทำให้ความมั่นใจในการที่เราจะทำโรงคั่วกาแฟก็เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมามีส่วนร่วมชาวบ้านก็ ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวลงนะครับปลูกกาแฟมากขึ้นแล้วเขาก็การันตีว่าเขามีที่ขายแน่นอน
อืม มันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วมันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคนในชุมชนที่อยากจะเข้ามาร่วมกับเราจากการที่เราเปิดโรงคั่วและทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเราได้ประโยชน์แล้วส่วนหนึ่งแล้ววิสาหกิจชุมชนรวมถึงชุมชนข้างเคียงของเราเครือข่ายของเราเขาได้อะไรบ้างครับ
ถูกต้องถูกต้อง ชุมชนเนี่ยหนึ่งเขาได้แหล่งที่เขาจะมาขายเม็ดกาแฟสารกาแฟให้เราแบบแน่นอนประการที่สองก็คือผมเนี่ยพยายามสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆผมคนที่อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ยกลับบ้าน
อืม
คือเป็นการทำให้คนรุ่นใหม่อยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบางคนที่เขามีครอบครัวอยู่กรุงเทพเนี่ยเขากลับมาบ้านแล้วเขาเห็นว่าเรามีกาแฟเรามีธุรกิจกาแฟเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเอากาแฟของเราเนี่ยไปต่อยอดที่กรุงเทพไปเปิดร้านเอาไปขายเป็นตัวแทนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
พี่หน่องครับจากคนที่ประสบความสำเร็จในวิกฤตโควิดที่เห็นโอกาสถ้าเกิดว่าเทรนด์หลังจากนี้ในยุค next normal คนอยากกลับมาบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเริ่มต้นยังไงหรือว่ากลัวการกลับมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดสิ่งที่เขาควรจะต้องเตรียมเลยเพื่อรับมือกับสิ่งนั้นเพื่อให้เขาสามารถอยู่ได้มันคืออะไรฮะ
ต้องทำจากเล็กไปใหญ่ครับบางคนเนี่ยทำงานกินเงินเดือนอยู่เนี่ยยังไม่กล้าที่จะออกมานะครับการที่เราทำงานกินเงินเดือนเนี่ยเรามีเวลาว่างเยอะนะจริงๆแล้วลองถามตัวเองดูว่าเวลาทำงานที่บริษัทเนี่ย
อืม
เข้า8 โมงเลิก5 โมงเย็นเนี่ยเราทำจริงๆเนี่ยกี่ชั่วโมงกันแน่แล้วช่วงเวลาตั้งแต่5
ครับ
โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มเนี่ยมันเป็นช่วงว่างถ้าเกิดเราเอาเวลาที่ว่าง3 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมาทำธุรกิจออนไลน์ นะครับออนไลน์ก่อนเนี่ยผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราทำจากเล็กไปใหญ่พอรายได้มาเริ่มเข้าพอมันแซงเงินเดือนประจำเนี่ยเราก็กล้าออกมาทำทุกคนทำได้แล้วเด็กสมัยนี้นะผมว่าเก่งนะ
อ่า ครับ
ดูโซเชียลดูอะไรเนี่ยเขาเก่งกับเราอะ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะเริ่มเด็กบางคนคิดใหญ่เลย
อืม
คิดใหญ่เลยอยากรวยเลยอย่างเงี้ยแต่ไม่ยอมทำ ผมมองว่าการที่เราอยากจะรวยเลยเนี่ย มันเหมือนกับเราเสาเข็มไม่ลึก แล้วไปสร้างตึกสูงยังไงมันก็ล่มเพราะฉะนั้นจะเห็นดูว่าปัญหาในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ก็ดีอะไรก็ดีที่มันมาหลอกเราเนี่ยเพราะคนอยากรวยเร็ว
ครับ ครับ พอฟังแล้วนะครับเรารู้สึกได้เลยว่าการกลับบ้านไม่ได้น่ากลัว
ไม่ได้น่ากลัว
การกลับบ้านมันสามารถที่จะทำให้เราเติบโตได้ฝันให้ใหญ่แต่เริ่มต้นจากพื้นที่ที่มันเล็กหน่อย
ใช่
และค่อยๆขยายพื้นที่ความฝันของเราให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผมเชื่อว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้แค่ลงมือทำวางแผนให้ดีสุดท้ายแล้วการกลับบ้านก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่พี่หน่องก็ได้ผ่านมาแล้ว
ถูกต้อง
พี่เล็กครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังจัดเรียงนิดหน่อยค่ะ
พี่เล็กทำงานมานานหรือยังครับ
อ่าก็เกือบเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทำงานที่นี่ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนครับ
โอ้เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือเรารับจ้างทั่วไปเนาะก็หาเช้ากินค่ำไปวันๆค่ะทำไร่ด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยคือพี่หน่องเนี่ยเขา เรียกให้มาช่วยลองทำงานตรงนี้
ครับ
ก็ ตอนแรกก็ยังไม่รู้อะค่ะว่าจะต้องทำงานยังไงเป็นแบบไหนนะคะก็เลยมาเรียนรู้ที่นี่แหละค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างได้ทำงานใกล้บ้านได้ทำงานในบ้านเกิดของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปในเมืองแล้ว
ดีมากเลยค่ะก็คือก่อนหน้าเนี้ยที่ช่วงตกงานหลังโควิดก็ คิดจะกลับเข้าไปทำงานในเมืองเพราะว่ารายได้มันเยอะนะคะแต่ว่าก็ต้องห่างกับครอบครัวค่ะต้องห่างลูกห่างกับสามีก็เลยมาทำที่นี่ลองทำที่นี่ก่อนแล้วก็มันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าเราได้มีเงินเก็บ
ครับ อืม
เราสามารถส่งลูกเรียนแล้วลูกเราก็เรียนใกล้ๆได้
ครับ
เย็นกลับมาก็เจอหน้ากันครอบครัวอบอุ่นค่ะ
มีความสุขนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในเมืองรายได้อาจจะมากหน่อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงตามไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
แต่มาอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองถึงรายได้จะน้อยลงหน่อยแต่ว่ายังเหลือเก็บและที่สำคัญความสุขมันมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันได้เพิ่มกลับเข้ามาครับ
ใช่ค่ะ
พี่หน่องครับที่เรากำลังจะทำกันอยู่เขาเรียกว่า cupping
Cupping กาแฟเป็นการ test กาแฟคือกาแฟเนี่ยมันบางคนบอกเอ๊ะกาแฟเนี่ยรสชาติเป็นยังไงจะถูกปากไหมอะไรไหมซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องมา
ครับ อืม
test cupping คือการ
อืม
test กาแฟนั่นเองเพราะฉะนั้นเราอยากทานเอง
ครับ
หรือว่าร้านค้าอยากทำขายเนี่ยมันจะต้องมีการ test กาแฟ
อืม
นะครับประมาณ2 process แล้วก็จะเป็น มีของอาราบิก้าของดอยช้าง
เข้มจริง
เข้มแล้วมันก็จะนุ่มปลาย
มันความรู้สึกแรกที่เข้าไปอ่ะคือเข้มโดดเลยแต่พอแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะมันจะเบา
เข้มโดดเลย ใช่ มันจะเบา
ครับอันนี้คือ
ไอ้ตัวนี้คือคั่วกลางเลยครับตัวนี้4
คั่วกลาง
process แต่น้องลองชิมดูนะ
จริงๆผมว่าอันนี้ดีนะ
ใช่
สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะไปไม่ถึงตัวเข้ม ตัวนี้ก็เป็นแบบแต่ มันก็มีความเข้มให้รู้ว่ามันเป็นกาแฟครับไม่ใช่ว่าเบาไปเลย
ไอ้ตัวนี้คือตัวอ่อนเลยตัวนี้นี่เทียบกับตัวเอธิโอเปียของต่างชาติเลยเดี๋ยวลองมาชิมดูนะ
นี่คือกาแฟเมืองกาญนะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
เป็นไง โปรตีนสูง
คือเอาจริงๆนะใครที่กำลังมีความคิดอยู่ว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟเหมือนกันอยากจะทำธุรกิจแต่ว่าต้นทุนมันดูสูงเหลือเกินต้องใช้เมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศหรือเปล่าต้องซื้อมากิโลละหลายหมื่นหลายพันหรือเปล่านะครับจริงๆกาแฟเมืองกาญหรือกาแฟของประเทศไทยก็สามารถทำได้อย่างที่บอกเลยว่าอยู่ที่คนปรุงอยู่ที่หลักวิธีการคิดทุกๆอย่างเป็นไปได้ต้นทุนก็จะต่ำลงนะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับยุค
ใช่
next normal ใครที่อยากจะเปิดธุรกิจแบบนี้เป็นไปได้แน่นอนนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณเชฟกาแฟของผมพี่หน่องในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ทุกคนครับแต่ก่อนจากกันไปมีเรื่องราวในสังคมดีๆที่มีความเคลื่อนไหวอยากให้ไปติดตามกันใน Weekly Update ครับวันนี้หมดเวลาของผมและพี่หน่องแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วง Weekly Update โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
Weekly Update สัปดาห์นี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มีกิจกรรมการประกวดดีๆสำหรับน้องๆเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษามาฝากกันครับ กับโครงการค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ กับการสร้างสรรค์ไอเดียผ่านคลิปวิดีโอความยาว 3-5 นาที ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อในรูปแบบต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ หรือเรื่องราวจากเหตุการณ์รอบๆตัวในสังคมปัจจุบัน เพื่อร่วมกันรณรงค์และสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงในการเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ และทุกคลิปที่น้องๆ ส่งเข้าประกวดจะต้องมีโลโก้ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ และขึ้นเครดิตลงปิดท้ายด้วยโลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ น้องๆ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการต้องลงทะเบียนสมัครผ่าน QR Code และสามารถส่งผลงานได้โดยการแนบลิงก์ YouTube และส่งมาที่อีเมล digicamp.info@gmail.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 กุมภาพันธ์ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook DigiCamp หรือโทร 093-525-7090 และ 063-994-4424 ครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม